ถ้าคนบอกว่าผมต้องใช้ชีวิตในสังคมแต่ชีวิตในสังคมมันนำไปสู่ความขัดแย้งจะทำอะไรต่างๆมันต้องมีการแย่งกันหมดและต้องเอาชนะคนอื่นมันก็แปลว่าชีวิตถูกบังคับให้ไม่ได้ทำตามหลักธรรมะแล้วเราจะอยู่ยังไงอย่างมีความสุขอย่างไม่ขัดแย้งครับ
คนเราเนี่ยมันต้องมีความขัดแย้ง
ครับ
เพราะว่าคนมันต่างคนต่างหัวใจต่างคนต่างความเห็น ในร่างกายของเราเนี่ยมีใจเป็นตัวสั่งการ
ครับ
ถ้าหากว่าใจเรามีสมาธิก็สามารถที่จะแก้ไขเรื่องเหล่านี้ได้
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มีสมาธิจิตใจของเรานี่มันก็เหมือนกันกับรถไม่มีเบรก เพราะว่าต่างคนก็ต่างต้องแข่งขัน
ครับ
แข่งขันทางเศรษฐกิจแข่งขันทางวิชาการ
ครับ
สารพัดแข่งขันเพื่อเอาชนะ
ครับ ครับ
พอชนะก็หัวเราะพอแพ้ก็ร้องไห้เราสามารถที่จะ มีปัญญานะ เมื่อเขาพูดมาเช่นอย่าง คนที่มีสติ
ครับ
เขาด่าว่าเราเป็นหมา
ครับ
ว่าเราไม่มีหางเนี่ย
ครับ
แกมันพูดผิด
อ๋อเราก็ไม่โกรธ
มันก็ไม่โกรธ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีสติมึงว่ากูเป็นหมามึงก็หมาเหมือนกัน
อ่า
แล้ว
ก็เลยกัดกันสองตัว
เอาแน่
ครับ